โอเคครับ <laughs> อืม
เนี่ย ทรงผมใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตกหลุมว่ะ
เหมือนผมแบบหนาๆขึ้นนะบ่ได้รีดนะคะเนาะ
<coughs> โอเคนะครับ ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไปเมินนะประมาณสองอาทิตย์นะครับเนาะ
เกือบสองอาทิตย์
เกือบสองอาทิตย์พอดีว่าลูกลูกบ่าวหรือว่าลูกชายอะอยู่เข้าโรงพยาบาลนะครับเนาะ
บ่สบายเนาะจ้ะเป็นปอดอักเสบรุนแรงนะจ้ะระวังนะจ้ะเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยอ่ะแรกเกิดถึงแบบสองสามอย่าง ทีนี้
<laughs> ลุกขึ้นมาเลย นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังกันตัวนะครับเนาะยิ่งช่วงนี้ใกล้จะ แบบมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเนาะใกล้ๆสงกรานต์นี่ก็จะมีนะครับก็ระวังกันตัวนะครับเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
ครับผมอ่าลืมไปสำหรับเมนูวันนี้ก็คืออบไก่จ๋านะครับเนาะไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครนะครับเนาะ อบไก่จ๋า
บ่ได้ยิน <laughs>
ไก่อบขมิ้นนะครับเนาะอบแบบพื้นเมืองแบบภาคเหนือนะครับเนาะ
อืม ก็จะมีแบบภาคเหนือมีเครื่องเทศบ่
ใส่เครื่องเทศครับหลักๆก็จะใส่เครื่องเทศนะครับภาคเหนือ
แล้วก็มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นเรื่องปกติกับผักชีใบเลื่อยนะคะ
ใช่ครับ
อืม จั่งใดเนี่ย
โอเคครับ
แอคชั่นบ่มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนจับขึ้นมาก็ action ไง
บ่ได้ <laughs> มีการแบบเตรียมการ เตรียมการแบบว่า ที่จะไปเฮ็ดปกคลิป
โอเคครับ
ห่างหายกันไปโดนเนาะจ้ะแบบ
นี่ครับ
บ่ได้มากินโดนคิดถึงหน้ากล้องมากๆเลยอันนี้กินข่า
ยิ้ม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา <laughs> น้ำสิ โอเคครับ
เนี่ย
<laughs> อืม
อืม เพราะมันยังขี้คร้านเลื่อนเพิ่นขี้คร้านเลื่อนหาว่า จะเอาแบบ รูปใดไปเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะ
ให้ทำโปรคลิป
เออเฮ็ดปกคลิปจั่งซี้นะ
อืม
อืมแซ่บจ้ะ เมนูนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากที่เราไปเฝ้าลูกอยู่โรงบาล แล้วไปซื้อกินอยู่หน้าโรงบาลแล้วมันแซ่บ เขาเจ้าเฮ็ดน่ะมันแซ่บ อืม แต่อันนี้แซ่บกว่า อันนี้แซ่บกว่า
อู้ดีขนาด
อู้ดีไปก่อนเดี๋ยวบ่ได้กินของแซ่บ
นะ สะโพกไก่เน้นๆนะครับเนาะเนื้อนุ่มๆ อื้อหือ
มื้อวานเราก็ไลฟ์สดใน TikTok ไปแล้วแหละ ช่วงแลงๆ ผู้ใดอยู่ใน TikTok ก็เข้าไปติดตามเราได้เด้อจ้า พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ มิ้วกะเติ๊ก Family อะ
อืม Family
แซ่บบ่
ล้ำอยู่
ฝีมือเจ้าของผู้ใดก็ต้องบอกว่าแซ่บอะ
อื้อหือ
มันหนามิวเปลี่ยนไปอะ ตัดผมสั้นอะ
ไปตัดผม ไปส่งเขาไปตัด หัวละร้อยอะวันนั้นไปตัด
หือ
ไปตัด ผมมันหัวละร้อยครับเนาะ พอดีว่าไปร้านตัดผมมีเองผมก็เลย
อ๋อ อืม
ผมก็เลยไปถาม ฮับตัดผมไปจ่ายก่อน
ร้านข้างโรงบาล
<laughs> อืม
แล้วจั่งใดต่อ
<coughs> ไม่กล้าว่า ผมผมตัวไอ้นะ เหมาะเหมาะสำหรับเป็นผมมียิงว่ะ เหมาะสำหรับเป็นผมมียิงว่าเพราะว่ามัน มันตั้งแล้วก็มันเส้นตรง
อืมอืม
มันว่า ผมจะอีเนี่ยต้องไว้ผมยาวอย่างเดียว ถ้าสั้นได้ถ้าสั้นก็สั้นไปเลย นะ
ตัดก็บ่เนียบ <chuckles>
เก็บรายละเอียดมันเนี่ยจะได้นะครับนะคำเป็นยังนะครับนะให้อภัยได้อยู่
<laughs> อืม นี่ถ้าเป็นไก่บ้านมันจะแซ่บบ่
ไก่บ้านเหรอทำอยู่ ปกติเราเอาไก่บ้านเนี่ยทำครับนะ เนาะ
อืม กินอ่างหน้า กินอ่างหน้าคนบ่ค่อยเป็นดอก ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดท่าใด บ่เคยสิอ่างหน้าคนจักเทื่อ
สมัยตะกี้ <coughs> ถ้าอยากกิน ไก่หรือว่ากินเนื้อวัวเนื้อหมูนี่ต้องรอมีงานนะครับเนาะ มีงานบุญงานแต่งงานอย่างเงี้ย
เนื้องัวเนาะ
อืม
สมัยก่อนเนาะ สมัยที่เป็นเด็กน้อย คือเราสองคนนี่อยู่ในยุคที่ กึ่งกลางไงระหว่างแบบยุคก่อนกับยุคสมัยใหม่ไง เด็กน้อยสมัยใหม่ก็จะบ่รู้ละ สมัยที่เราเป็นเด็กน้อยแบบ ก็จะได้กิน กว่าจะได้กินเนื้องัวลาบงัวขนมเส้นก็ต้องรอเป็นการเป็นงาน รอเพิ่นล้มงัว ฆ่างัวแล้วก็แบ่งกันเป็นพูดพูด พูดพูดก็คือเป็นชุดเป็นชุดจั่งซี้เนาะจ้ะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
แล้วเพิ่นก็สิถาม มาถามแต่ละบ้านว่าผู้ใดสิเอาแหน่จั่งซี้ ตีสองตีสามมาเขาเจ้าก็จะล้มงัว
แม่นนะครับเนาะ เพิ่นก็จะแบ่งกัน เพิ่นก็จะบอกกัน
อ่า ถึงจะได้กินเนื้องัวเด้อ แต่กี้ ซุมื้อนี้นี่ อยากกินนี่ไปหาซื้อนำเลยนำตลาดอะ แต่ก่อนเนี่ยคันจะกินลาบงัวนี่ อื้อหือ เป็นอาหารที่แบบโอชะ ล้มสัตว์ใหญ่อะ แต่ทุกมื้อนี้อะกินได้ง่ายง่าย
แบบหาซื้อตามคลองถมนี่ก็มีนะครับเนาะ
อืม มีหมดหากินลาบอะ แต่ก่อนกว่าจะได้กินลาบเนาะต้องท่าเงียนงานงานแต่งแหน่ งานคนตายจั่งซี้
บ่งบอกถึงอายุของเราสองคนนะครับเนาะ <coughs> ว่าแก่นะครับเนาะ
อืม บ่ล่ะ บ่ทันฮอดสามสิบอยู่
<chuckles> ยี่สิบแปดนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยังหนาวๆอยู่
อืม
ครับเนาะ สมัยแต่ก่อน โอ๊ย หน้าหนาวคิดถึง
ปั้นข้าวจี่
หิง เออ หิงไฟกันอยู่ข้างเตาถ่านเตา อันนี้ อ้อ นั่งอ้อมกันเป็นวงครับเนาะ แต่ก่อนม่วนม่วน
บ้านมิ้วจะปั้นข้าวจี่ทาไข่ บ้านอ้ายเฮ็ดหยัง
เผาข้าวหลาม
บ่
อืม
ข้าวหลามนี่จะเป็นหน้าข้าวใหม่
อืม
บ้านมิ้ว แต่ว่าหน้าหนาวผิงไฟต้องขาดบ่ได้คือปั้นข้าวจี่ กับอันนั้น หนังควายแหม
อืม
หนัง
<coughs> หนังหยัง
เอ๊ย หนังงัว <laughs> หนังควาย
ควายนะครับเนาะ ภาษาอีสาน ภาษาอีสานฮ้องคุ้ย คุ้ย
<laughs> อืม มันก็จะฟังแบบแสลงแสลงนิดนึง แต่มันแบบ ภาษาอีสานแบบตรงตรงเลย หนังงัวตากแห้ง หนังงัวแดดเดียวอะ แล้วเพิ่นเอามาเจี่ย มาเผาอะ แล้วก็ทุบๆๆๆๆๆ แล้วเราก็แฮ่นกิน เส้นหนึ่งอะ กว่าจะหมดอะ มิ้วกินอะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่หมด
<chuckles> เขี้ยวบ่ดี <laughs>
มันต้องกินร้อนร้อนไง ฮะ ลองซุมนี้
ใบเขาก็แต่ก่อนเอาเม็ดบักขามมาหมก หมกหมกอันเอาใส่ในถ่านอะ
หมกจั่งใด
ใส่ในขี้เถ้าอะ
เผา
เปิ้นฮ้องหมก เอาหมกในขี้เถ้าไง เม็ดบักขามอะ
เป็นจั่งใดเล่า
ก็คือเอาเม็ดบักขามเนี่ย มันจะมีถ่าน ถ่าน ถ่านที่มันแดงแดงแล้วก็มันเริ่มวอดแล้วเนาะ มันเป็น มันเป็นสีเทาๆอะ ขี้เถ้าอะ
เว้าไปเลยจะฟัง
อืม นึกว่าเข้าใจเหรอ
อืม เว้าไปเลย
<coughs> ก็หมก หมกอยู่ในขี้เถ้าแล้วเสร็จเราก็เอาออกมากินกับมันนะครับบ่มีหยัง เนาะ
หมายถึงว่า เอาเม็ดมะขามเนี่ยที่เรา เรากินมะขามเสร็จแล้วเราเอามะ เม็ดบักขามมา พอเรา เราเอาแต่ในมันมาแม่นบ่จ้ะ แล้วถ่านเวลาเราดังไฟมันจะเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าสี สีเทาเทาอะ แต่มันบ่ทันได้ดับดีอะ ถ่านน่ะ มันยังมีความร้อนอยู่แม่นบ่
อืม
แล้วเราเอาเม็ดมะขามเนี่ยเข้าไป เอาไปวางไว้ เอาขี้เถ้าอะกลบ แล้วก็รวมกับถ่านน่ะร้อนร้อนน่ะมาอบอบอบไว้ แล้วพอมัน พอมันเริ่ม เริ่มไหม้ เริ่ม บ่ทันได้ไหม้อะ เริ่มสุก เริ่มนั่นดี เราก็ออกมาล้างแม่นบ่ แล้วเราก็กิน
บ่ล้าง แกะกินเลย
บ่ล้างกินเลย เออ แล้วแต่
แกะ
เออ ประมาณนี้เนาะจ้ะ คือแบบว่า ไอ้ แกเป็นคนเล่าเรื่องบ่เก่งอะนะ เว้าอิหยังก็สิแบบบ่ค่อยเห็นภาพ บ่ค่อยเข้าใจอะนะ <laughs> อืม
ครับ เรื่องราวสมัยละอ่อน <coughs> มันก็จะมีความทรงจำแบบหลายหลายอย่างนะครับเนาะ
อืม
เทิงการละเล่น เทิงมีพวกละคร มีพวก อั่น เทคโนโลยี
เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังเรื่อยเรื่อยในแต่ละคลิป
อืม
<laughs> เด็กน้อยสมัยใหม่บ่เคยเห็นดอก ต้องจินตนาการภาพเอา สมัย สมัยแต่เป็นเด็กน้อยอะ มิ้วจะอยู่กับแม่ตุ้ม แม่ตุ้มเนี่ยเป็นยาย เป็นแม่ของแม่เนาะ
อืม
หลายคนนี่เชื่อว่าถูกเลี้ยงมากับมือยายนะคะ แม่ตุ้มมิ้วนี่จะเป็นคนตื่นแต่เช้า เช้ามาก
อืม
ตีสี่นะคะ ตื่นตีสี่ เพิ่นจะบอกมิ้วตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาเบิ่งดาวเพ็ก อืม
ดาวคือดาวหยัง
มิ้วบ่แน่ใจอะ มันเป็นดาวที่แบบเราต้องตื่นขึ้นมาแต่
ดาวประจำเมือง เพิ่นฮ้องว่าดาวประจำเมือง
แต่ตีสี่มันจะอยู่ทางอะทิศตะวันออกเยื้องๆนิดนึงสังเกตได้จ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเห็นดาวเพ็กเนาะตื่นมาตีสี่เนาะแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มันจะเป็นดาวดวงที่ใหญ่ที่สุดเลย แต่มิ้วบ่รู้ว่ามันฮ้องว่าดาวอิหยังเนาะ ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อจ้ะว่ามันชื่อว่าดาวอิหยัง แต่ว่าบ้านมิ้วคนอีสานน่ะเอิ้นว่าดาวเพ็กนะคะ ดาวเพ็ก ขึ้นตื่น แล้วมันจะบ่อยู่โดนเดะ มันจะไม่อยู่นานนะคะ ประมาณตีห้ามันจะหายไปแล้วนะคะ ถึงฟ้าบางเทื่อฟ้าบ่ทันได้สว่าง มันก็จะเริ่มแบบเหมือนดวงเล็กลงไปอะ หายไปหายไป
มันจะอยู่แถวแถวเส้นขอบฟ้าเนาะ
อืม
ดาวเพ็ก
มันจะตีสี่อะ มันจะดวงใหญ่แล้วมันก็จะชัดมาก มันจะโดดเด่นมาก เป็นดวงเดียวเลย
อืม
ลองตื่นขึ้นมาเบิ่งจ้ะพี่น้องตอนตีสี่ บ่ได้ตั๋วเดะ ตื่นขึ้นมาจะได้เห็นตลอด หันหน้าไปทางทิศตะวันออก <laughs> เยื้อง แต่มันเหมือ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 นตะวันออกเยื้องๆไปทางใต้อะ นั่นแหละ
<coughs> เขาฮ้องว่าดาวประจำเมือง
อืม
ดาว ดาวพฤหัสเนาะ ดาวพฤหัสบดีอะ
บ่รู้อะ บ่ได้ บ่ บ่ได้ศึกษามาว่ามันคือดาวหยัง แต่ว่าแม่ตุ้มหรือว่ายายเราเนี่ยบอกว่ามันชื่อว่าดาวเพชร ก็จำมาแต่ว่ามันเป็นดาวเพชร แซ่บ
<coughs> พูดถึงดาวเพกแล้วก็ถึงพระธาตุภูเพกอยู่สกลนครเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็ได้มีโอกาสไปแอ่วนะครับเนาะ จะเป็นปราสาทหิน จะเป็นปราสาทหินแบบเหมือนเป็นขอมนะครับเนาะ
อืม
ตั้งอยู่บน บนภู บนภูเขานะครับ สูงสูงย่างขึ้นไป ขาจน
โอ้
ขายบ่ลาก
แมงมันตกเข้าไปอยู่ในน้ำ อันเนี้ย
อือ เกี่ยวไง
อยู่ติดโควิดป่ะนี่
ก็จะติดโควิดถามว่าจะติดหวัดก็
<laughs>
ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับเนาะ มากินได้อะ
กินได้ไงเพราะว่าบ่ทันได้อิ่มไง
อืม
โอเค ต่อต่อต่อขอโทษขัดจังหวะมันตก
<coughs> มันก็จะเป็น เป็น เป็นห้องแบบเป็นปราสาทหินนะครับเนาะ เหมือนคล้ายๆปราสาทหินพิมายนะครับเนาะ อยู่บนปุ่นแต่ว่ายังสร้างบ่ทันได้เสร็จนะครับเนาะ มันมีตำนานอยู่ เคยเข้าไปอ่านตำนานครั้งหนึ่งว่า เหมือนไปแข่งกันอะระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงแข่งกันสร้างปราสาท
อืม
อืม แล้วก็ผู้หญิงนี่มีกลอุบายคือ เปิ้นมีกติกาว่าถ้าดาวเพกขึ้นมา เนี่ยคือหยุดสร้างได้ หมายถึงว่า เวลาใกล้ใกล้พลบค่ำอะ เวลา เวลาใกล้จะตอนเช้า ใกล้ตะวันจะออกอะ ใกล้ตะวัน ใกล้ตะวันจะขึ้นนะครับ มันจะมีดาวเพกขึ้นมาอยู่แต่ว่าผู้หญิงก็มีกลอุบายว่าทำ ทำเหมือนให้ดาวเพกขึ้นแบบ จุ
ให้ดาวเพชรขึ้นมาก่อนเพื่อจะให้ฝั่งซ้ายนี่หยุดสร้าง
ผู้ชาย อืม อืม หยุดสร้าง
แต่ว่าเจ้าของยังสร้างได้ต่อ
แม่น
อืม
ครับเนาะมันเป็นกลอุบาย ปราสาทนั่นก็เลยสร้างบ่เสร็จนะครับเนาะ ฮ้องว่าพระธาตุภูเพกนะครับเนาะ
อืม
ภูเพกก็คือดาวเพก
อันนี้เอาข้อมูลมาจากไส อุ๊ยตาย
อยู่ใน เอ่อ อยู่ในเพจเที่ยวสกลไหม สกลนคร
อืม แซ่บแรงน้ำลายฟง บ่รู้ว่าเหลียวเห็นบ่
ตอนนี้ ตอนนี้ผมอิ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าภรรยากินนะครับเนาะ
แซ่บ
อืม ช่วงวาเลนไทน์นี่ก็มีครับ บ่ได้ดอกไม้บ่ได้หยังนะครับเนาะ ช่วงนี้ มีแต่ลูกนะครับเนาะ มีแต่ลูก
พบแม่ เพราะว่าทุกวันคือวันวาเลนไทน์เว้ย
จะหาก
อืม
ถ้าบ่เสียดายไก่นี่หากแล้วนะครับเนาะ ก็คนเราประจำ
อย่าไปให้ความสำคัญกับวันสำคัญที่คนอื่นเขาตั้งขึ้นมา จงให้ความสำคัญกับ ทุกมื้อ ทุกมื้อที่เราอยู่นำกัน ให้มันเป็นวันสำคัญทุกมื้อ
ครับผม ที่จริงวันวาเลนไทน์มันก็บ่ได้เป็นวันสำคัญของ
อืม
พ ประเทศไทยนะครับเนาะ อันนี้เอาตามความจริง มันเป็นของฝรั่งนะครับเนาะ แต่ว่าเราเอามาถือบ่ดาย
อืม ก็ มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าเฮ็ดให้แบบคู่ที่รัก รัก คน คนรักกันน่ะแบบทะเลาะกันได้ปรับความเข้าใจกันในมื้อนี้ อืม บางคนน่ะอาจจะแบบหยิ่งในศักดิ์ศรีบ่ยอมปรับความเข้าใจเลย แต่พอแบบมีวันแห่งความรักก็ต้องแบบกลับมาคิดอีกรอบหนึ่งว่า เฮ้ย เหมือนมาแบบเตือนความจำ
อืออะ อันอันนี้ว่ารึตัวเก่าอะ
อืม <laughs> แบบมันเตือนความจำว่า เฮ้ย เฮ้ย วันแห่งความรักเนี่ยเราต้องแบบ กระตุ้นย้อนวันวาน อะไรแบบเนี้ย มันก็มีข้อดีของมันเนาะจ้ะ เนาะ แต่ว่าเราก็อย่าไปใส่ใจมันคัก
ประมาณนั้น
สมมุติว่า โอ๊ย ปีนี้บ่ได้ของขวัญเลยอะ ปีนี้แบบบ่ได้ดอกไม้
เหมือนบางคนน้อยใจอะเนาะ
อืม
มันก็บ่ใจ้นะครับเนาะ
ปีนี้แบบ บ่ได้ของขวัญพิเศษกว่าปีที่แล้วเลย บ่ให้เราบ่รักเราบ่ อิหยังก็บ่แม่นเนาะจ้ะ
อืม
ทุกวันคือวันสำคัญ ทำให้ทุกวันเป็นวันสำคัญนะคะ
ครับ ฝากกันไว้ตัวเองนะครับเนาะ
<chuckles>
สำหรับข้อคิดดี ๆ จากพี่ช่อ พี่อ้อยพี่ฉอด
อืม อิหยังเกาะ รักกันเมื่อยังหายใจ <chuckles> ความตาย ความตายแขวนคอทุกบาทย่างเนาะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเถียงกันก็เถียงให้เต็มที่ <laughs> เกี่ยวบ่นี่
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวแต่เถียงกันตลอด
บาดย่างนี่คือหยัง
บาดย่าง
ทุกก้าว
ทุกก้าวย่าง
อืม
แขวนคอคือความเหมือนความตายค่ะ มันแขวนอยู่บนคอเราเหมือนสร้อยอะ ทุกก้าวย่างเราสามารถตายได้ทุกลมหายใจโดยที่เรา เราบ่รู้
อยู่ดี อั่น นั่งกินข้าวอี้อาจจะแก๊นเข้าตายก็ได้นะครับเนาะ ก็มีนะ
หมายความว่าจั่งใด
<laughs>
<chuckles> อยู่ดีดีอาจจะหงายหลังแล้วก็สลบไปเลย <laughs> เออเพราะว่าแบบเว้าบ่ถูกใจไง
ตอนนี้ก็ปวดหลังขนาดนะ
เว้าบ่ถูกใจ มีอยู่ดีดีอะบ่แน่นะอาจจะหงายหลัง หงายหลังแล้วก็ตายไปเลยจั่งซี้
ข้างหลังนี่เป็นหลุมนะครับเนาะ เป็นหลุม
<chuckles> แซ่บว่ะ อุ๊ย จะอิ่มแล้ว แบบท้องมันอิ่มแล้ว แต่ว่าแบบปากมันแซ่บอะ
ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกวันนั้นก็เลยเป็นเหตุนะ เลยเป็นหวัด อากาศมันเปลี่ยนแบบฉับพลันนะครับเนาะ ภูมิภูมิคุ้มกันบ่ค่อยดี
มื้อนี้ มื้อนี้เว้าดู๋นิดหนึ่งแบบบ่ได้มาเจอกล้องโดนอะ
อัดอั้นไง
อัดอั้นตันดัง แฮ่ อัดอั้นตันใจ บ่รับมุกเลย
<coughs> บ่ตันมุกเลยเตรียมกันไว้ก่อนกะ
บ่รับมุกเลย <chuckles> มุกสดไง ด้นสด อืม แซ่บ โอเคแล้วที่เหลือก็เอาไปกินยามมื้อแลง
ครับ โอเคนะครับเนาะ
อืม
เอา เอาน้ำมาให้ไปกินไป กินได้บ่ บ่ได้ บ่ต้องกินละ บ่ต้องกินละ
กินนี่ก็ได้ น้ำผสมน้ำยำ น้ำอบไก่ แบบพอดีแบบจับมามันโปะลง
ครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับเมนู อบไก่จ๋านะครับเนาะ
อ้ายแซ่บ
อบไก่จ๋า จังตั้งชื่อเมนูแปลกๆนะครับ เพื่อสะดุดหูสะดุดตานะครับเนาะ <laughs> ที่จริงก็อบไก่นะครับ
อบไก่จ๋าจ้ะ
อบไก่แบบพื้นเมืองแบบภาคเหนือนะครับเนาะ
มื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นหน้าเต็มๆ มันคือตัดผมสั้นคือกับผมยาวบัดนี้
อืม เป็น
เบิ่งอยู่
โอเคนะครับ ฝากกันไว้ตัวนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเนาะแล้วแล้วก็ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ช่องมิ้วกะเติ๊ก Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
มิ้วกะเติ๊ก Channel
จะมาเรื่อยๆนะครับ จะพยายามจะมาหายไปไหนละ เพราะว่าตอนนั้นมันจำเป็นแต่ๆนะครับเราก็เลยหายไปช่วงหนึ่งนะครับเนาะ
อืม
หลังจากนี้ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
อืม <chuckles>
อัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขออภัยคนที่ว่าติดตามอยู่แล้วว่า ก็เลยว่าเอ้ยสงสัยว่าหายไปไหนก็กลับมากันแล้วนะครับเนาะ ก็ขอฝากกันไว้ตัวนะครับเนาะ
ฝาก ฝากติดตามทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok สามช่องทางนะจ๊ะ
ครับผม
เรามีแค่สามช่องทาง <chuckles> มีหลายบ่ไหวแล้วจ้ะ
ครับ
มีสามช่องทางแล้วจ้ะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่า มิ้วกะเติ๊ก นะคะ โอเคเนาะ มิ้วกะเติ๊ก TikTok กับ Facebook
Family
ก็เป็น ก็จะเป็น
<coughs>
มิ้วกะเติ๊ก Family แล้วจ้ะ เป็น
สำหรับ YouTube ก็เป็น
เป็นเพจ
อ่าเพจนะครับเนาะสำหรับ YouTube ก็เป็น มิ้วกะเติ๊ก Channel นะครับเนาะ
นะ ก็คือช่องของเรานี่เองเนาะจ้ะหรือว่าถ้าผู้ใดแบบลืมชื่อ
โอเค ครับผม
ลืมชื่อไอ้ YouTube จั่งซี้ก็คันเห็นเราใน TikTok นะคะ ก็ปัดขวานะจ๊ะ ปัดขวาปัดซ้ายบ่เวลาปัดแบบมันคือปัดไปทางซ้ายแต่เป็นคือเอิ้นว่าปัดขวา เออ แล้วเราก็เข้าไปอยู่หน้าไทม์ไลน์หน้าโปรไฟล์เนาะจ้ะ
มันจะมี YouTube ไหมเป็นตัว YouTube เนี่ยครับเรากดเข้าไป
อืมเป็นโตแบบช่อง YouTube อะ ดำๆอะ
มันก็จะลิงก์เข้าไปนะครับเนาะ
อ่า จ้ะ กดปักเข้าไปเลยมันก็สิปึ้งเข้ามาหน้า YouTube เราเลยเนาะจ้ะ ง่ายๆนะคะอืม
โอเค นะครับเนาะฝากกันตัวสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงตัวเองครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย